ขอทานจากไหนเนี่ยเฮงซวยจริงๆเลย
เฮ้ยคุณ เขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเดือดร้อนซะหน่อย คุณจะไปรังแกเขาทำไม
นี่คุณเรารู้จักกันด้วยเหรอ แล้วคุณมายุ่งเรื่องของคนเขาทำไม ว่างมากเลยไง
ผมจะเตือนคุณไว้นะ คนเร็วอย่างคุณอ่ะ สักวันเวรกรรมมันจะตามทัน
ฉันไม่มีเวลามาคุยกับคุณนะฉันมีสัญญาสำคัญที่ต้องเซ็นสัญญาเนี้ยสำคัญกว่าชีวิตคุณอีก เออฉันจะเตือนคุณไว้นะระวังมันหลอกเอาเงินล่ะหน้าตาคุณนี่ดูโง่ๆอยู่อยู่
นี่คุณ นี่คุณ คุณหิวข้าวใช่ไหม
ครับ
งั้น คุณรอผมตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปซื้อมาให้
ขอบคุณครับ
โง่จริงๆสมน้ำหน้าโดนมันหลอกเขาละ
นี่คุณกินน้ำด้วย
ขอบคุณครับ
คุณค่อยๆกินก็ได้นะ ฮัลโหล ว่าไง
คุณก้าคะ เขามารออยู่ที่ออฟฟิศแล้วค่ะ
โอเค โอเค ผมใกล้ถึงแล้วล่ะ ตอนนี้ผมอยู่แถวบริษัทแล้ว มีเรื่องนิดหน่อย เออ นี่คุณส่งคนลงมารับผู้ชายคนหนึ่งหน่อยสิ แถวบริษัทนะ
ได้ค่ะ
โอเค โอเค คุณครับ พอดีผมมีธุระด่วน เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะ คุณนั่งรออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่งคนมารับคุณ
นี่ฉันมาเซ็นสัญญาสำคัญนะ ทำไมยังไม่มาอีก ไม่รู้จักคำว่าตรงต่อเวลาเลย เฮ้ย วันๆเจอแต่คนอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้ก็เจอคนบ้า ตกลงเจ้านายคุณอะยังจะเซ็นอยู่ไหมสัญญาเนี้ย
คุณกล้า
คุณคือคุณก้าวเจ้าของบริษัทเหรอคะ เออคือเรื่องเมื่อกี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยอะค่ะ คุณอย่าใส่ใจเลยนะคะ คุณลองอ่านสัญญานี้ดูก่อนค่ะ
คุณไปนั่งก่อน เมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดเหมือนกัน ถ้าสัญญาที่เราควรเซ็นเราก็ต้องเซ็นมัน
คุณกล้านี่เป็นคนพูดตรงมากเลยนะคะ ไม่ถือสาคนอย่างฉันด้วย หวังว่าเราจะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ อะไรกัน ยกเลิกสัญญางั้นเหรอ
เพราะเรื่องเมื่อกี้ไง มันทำให้ผมได้เห็นธาตุแท้ในตัวคุณ ยังโชคดีนะ ที่ผมยังทันยกเลิกสัญญาก่อน
คุณกล้าต้องคิดดีๆนะคะ นี่มันเป็นสัญญาเงินจำนวนมากเลยนะ
ต่อให้มันจะมากแค่ไหน มันก็ไม่สำคัญสำหรับผมหรอก มันก็แค่สัญญาโง่ๆใบหนึ่งเท่านั้น มันไม่ได้มีผลกระทบใดๆกับผมเลย และสัญญานี้ปัญหาก็ไม่ได้อยู่ที่ผม มันอยู่ที่ไม่เหมาะสมกับคุณต่างหาก
คุณกล้าคะ งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ถ้าคุณยอมเซ็นสัญญานี้ หลังจากนี้ค่าห้องค่าข้าวของขอทานคนนั้น ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบหมดเลยค่ะ เรื่องนั้นก็ถือซะว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลย คุณกล้าตกลงไหมคะ
แค่นี้คุณกลัวแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่นกับคุณเอง
ใช่ค่ะใช่ เป็นแค่เรื่องล้อเล่น แล้วสัญญานี้
สัญญาเหรอ สัญญาอะไร เออ ผมลืมบอกคุณไป ผมไม่ล้อเล่นกับคนแปลกหน้านะ
นี่คุณ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
จนถึงตอนนี้คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ท่านประธาน
เมื่อกี้ที่คุณเหยียบอ่ะไม่ใช่แค่ขนมปังแต่มันเป็นหม้อข้าวของคุณเอง
นี่มันเรื่องอะไรกัน ตกลงใครเป็นประธานบริษัท
ผมนี่แหละประธานบริษัท
นี่มันขอทานเมื่อเช้านี่
ท่านประธานครับ วันนี้เรามีสัญญาที่จะต้องเซ็นกับบริษัทอื่นนะครับ
ผมคิดว่าเราต้องทดสอบเขาก่อน ว่าเขาเป็นคนยังไง
ท่านประธานจะทดสอบยังไงล่ะครับ
เอางี้ คุณไปนั่งเป็นขอทานให้เขาเดินผ่าน ดูซิว่าเขาจะมีกิริยายังไงกับคุณ
ความคิดนี้ก็เข้าท่านะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงเขาก็จะมาถึงแล้ว งั้นผมไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
อย่าพึ่ง ผมว่าผมไปเองดีกว่า คุณดูไม่เหมาะ
มันจะดีเหรอครับ
เออนาเดี๋ยวผมไปเองแล้วกัน
ได้ครับ
สัญญาเนี้ยผมจะไม่เซ็นกับคนอย่างคุณ คุณออกไปซะ
แต่คุณคะ สัญญานี้มันใหญ่และสำคัญกับฉันมาก มันส่งผลกระทบต่อบริษัทของฉันจริงๆ คุณเซ็นสัญญาให้ฉันเถอะนะคะ
เพราะมันเป็นสัญญาใหญ่ ผมถึงต้องทดสอบว่าคุณเป็นคนยังไง ยังดีนะ ที่ผมได้เห็นนิสัยของคนอย่างคุณก่อนเซ็นสัญญา คุณออกไปซะ บริษัทผมอะไม่ต้องการร่วมงานกับคนอย่างคุณ